อ้าวน้องไอดินกำลังกินมะม่วงสุก
ไอดิน ไอดินครับ ไอดิน
ไอดินหัดพูดภาษาขแมร์กับแม่เนียง
นี่นี่อะไร
นี่เขาเรียกว่าอะไรลูก
สวาย
บาย
ต้ม
ดม
มะม่วงสุก
ตก
จวก
อืม
โอ้ เด็กน้อยนะครับเขากำลัง
แนะ
หัดพูดหัดเขียนหัดอ่านนะครับ
สวาย
ไอ
ต้ม
ดม
มะ
อะ
ม่วง
ง
สุก
ตก ไอ
มะ
อะ
ม่วง
ง
สุก
ตก
นี่นี่สวาย
ไอ
ต้ม
ดม
มะ
อะ
ม่วง
ง
สุก
ตก
ครับ
งอะ
มะม่วงครับ
อะ
โอ้ย โอ้ย เอารถ
อร่อยไหมครับมะม่วงสุกในลูก
ป๊าป๋าจะกินยังนะบัดนี้
อ้าว
บะ อืม
ว้าว
มัม
มัม
เอาปล่อยปาดให้หน้าโต แม่อันนั้นก่อน
บัก
อ่า ไม่เอามีดลูกไม่เล่นมีดนะไม่เล่นมีดนะลูกไปเอาเก็บไว้ก่อนลูกเก็บไว้ก่อน
ป้าป้าป้าแม่แม่แม่ไปอันนั้นไป อาบน้ำ